ผมจะมารวมรถวันปีใหม่ไหว้แม่ย่านางวันปีใหม่ในเกม Construction Simulator แล้วกันนะผมตอนนี้ผมรวมรถ เป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะประมาณ 20-30 คันนี่แหละหรือ 40 คันนี่แหละอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันจะไม่รู้กี่คันวะเดี๋ยวดูกันเลยครับวิดีโอนี้ไปดูกันได้เลยครับผมไปกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูเราจะมาเปิดงานก่อนแล้วกันนะครับเอาละไปครับผมไปแล้วเราเปิดงานก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอ้อะไรวะเนี่ยไป เฮบ เฮบเฮบ
Fucking fucking cancer.
เจาะเจาะเจาะเปิดงานครับเปิดงานเสียงสุดอย่างวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย สุดแล้วสุดแล้วคุณผู้ชม เจาะเจาะ เออเจาะ construction ก็เต้นได้เว้ย เยอะยูยูยู เดี๋ยวจะพารีวิวแล้วก็ไปจะดอกกันแล้วก็ผมยู
3, 2, 1, let's go.
เยอะ เฮ้ยพี่เต้นเหรอเนี่ยนี่พี่เต้นเหรอเนี่ยพี่ เยอะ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  เยอะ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  โอ้พี่เต้นอะไรวะเนี่ยพี่ เอาละครับผมเยอะ นี่คือรถทั้งหมดที่เรามารวมในวันนี้นะครับผมคุณผู้ชม เยอะเยอะเยอะ เออเออเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
โสดสวยใสยังไม่มีแฟนส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
นี่ครับอันนี้มีรถทั้งหมดหลายคันมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูรถตักรถบัสรถเบนซ์ดิคุณผู้ชม เยอะเยอะ
โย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 
เยอะเยอะ
สวัสดีอยู่กับผมดีเจไข่หวานกันแล้วกันนะฮะ
เฮบ เฮบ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 
Fucking fucking cancer.
โอเคครับเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันรีวิวนะคุณผู้ชมครับ อันแรกก็คือรถเจาะเสาเข็มแล้วกันนะผมเราจะทำการไหว้แม่ยานางครับไหว้แม่ยานางครับ ผม <laughs> ไหว้เรียบร้อยแล้ว ไหว้แม่ยานางครับสวัสดีครับรถเจาะเสาเข็มซานดี้แล้วกันนะผมสรรพคุณก็ ไว้เจาะเสาเข็มแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนี่ ไว้จอดเสาเข็มเลยไอ้ตรงกลางนี่ก็สามารถที่จะหมุนได้แต่ว่าเขาต้องหมุนที่หน้างานเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ใช่หน้างานเราหมุนไม่ได้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท็กเตอร์รีบพาตัวแรงแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนี่ไว้สำหรับดันดินหรือเกรดดินนะอะไรก็ว่ากันไปนะครับอุ้ยยกล้อได้นิดนึงเว้ย โอ้โหนี่โมเดลค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคุณผู้ชมนะแต่สู้ฟาร์ม22ไม่ได้นะครับผม <laughs> คือเกมนี้มันดีแตกต่างกับ ฟาร์ม22นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสแกนเนียนะสำหรับรถดำนะครับผม ล้อหลังเขาล้อคู่ปะเนี่ย เหมือนจะเป็นล้อใหญ่นะใช่ไหมล้อใหญ่หรือล้อคู่วะเดี๋ยวดูก่อนนะ มองยากชิบหายเลยขอยัดซูมแล้วกันนะครับล้อใหญ่หรือล้อคู่เนี่ยพี่เอ้าแล้วมึงไปกลับเขาล่างทำไมแยกล่างออกเลย แยกล่างออกอ๋อ แยกล่างออกล้อใหญ่หรือล้อใหญ่หรือล้อคู่ไหนดูดิ ล้อเหมือนจะเป็นล้อ คู่ล้อคู่ล้อคู่โอเคจบแค่นั้นนะรถเหมืองนะผมรถเหมืองอ่านว่าอะไรบิลลี่เหรอ ไม่รู้ จัดไปเลยยืดโอ้โห เฮ้ยเสียงแต่พร้อมหลอดไฟ LED เลือกกันนะผมนี่หลอดไฟ LED นะครับเครื่องเสียงพร้อมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ บรรจุดินได้โอ้โหหลายตันนะเนี่ยคุณผู้ชมนะบรรจุดินได้หลายตันมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นดัมเหมืองแคทนะครับผมอันนี้อาจจะซ้ำกันนิดนึงเนาะคุณผู้ชมเนาะดัมเหมืองแคท อันนี้ครับสายลงไฮดรอลิกนะครับผมนะสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แต่เกมฟาร์มสวยกว่า นะครับผมก็มันเราไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้นะครับในการขึ้นเราต้องมาขึ้นข้างหลังแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวละครเรามันไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้นะมันก็กระโดดย่อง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 นะครับผม คันต่อไปก็จะเป็นรถดำ12 ล้อนั่นเองนะครับผมคันนี้ใช้บ่อยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดฝาข้างได้นะครับผมโดยการใช้มือหมุนนะครับกูจะกลับแต่ว่าในเกมนี้ไม่สามารถทำได้นะครับผมมียางอะไรให้ด้วยยางอะไรให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สวยงามมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถดำแบบว่าอ๋อคุณปู่หน้ายาวนะครับท่อลั่นมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนเป็นผ้าใบ ไว้สำหรับปิดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วทำไมผมจะเดินไปเหยียบฝากระโปรงมันไม่ได้ล่ะครับเนี่ย นะครับยี่ห้อค่อนข้างที่จะสวยงามนะข้างหน้านี่หรูหรานะครับผมโคตรสวยเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากแล้วสำหรับข้างหน้านะคันนี้ก็จะสวยเหมือนกันสวยคนละแบบนะครับคุณผู้ชมครับมา เอาไม่ได้เว้ย ตามจริงมันเปลี่ยนสีได้นะผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะคุณผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ทำไมผมถึงเปลี่ยนสีไม่ได้แล้วทำไมต่างประเทศเขาเปลี่ยนสีได้วะ อันนี้ก็จะรถดัมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ MAN แล้วกันนะครับผมเจ้า สิงโตน้อยนะครับผม มีผ้าคลุมให้ด้วยนะครับผมนะน้ำมันแกลลอนนะครับผมนี่ โอ้โหน้ำมันถังใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับคันนี้ก็จะเป็นดับเบิลซอดี้ที่มาล่าสุดเลยแล้วกันนะครับผม เป็นรถที่ผมชอบนะครับในโมเดลนะแต่ว่าการทำงานเนี่ยผมไม่ชอบเลยแล้วกันเป็นรถคันแรกคันเดียวที่เห็นเครื่องในเกมนี้นั่นเองแล้วกันนะผม ที่เห็นเครื่องคันแรกเลยนะครับแหมน้ำเหมืองซานี่ครับคันนี้ก็จะเป็นหน้าตักหลังกด JCB นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ค่อนข้างที่จะบั๊กเยอะนะครับผม บั๊กลอยออกนอกโลกบอยอวกาศพาผมไปอวกาศก็เพราะคันนี้แหละ นะครับผมล้อหน้าล้อหลังเท่ากันนะสเปคเดียวกันยางเท่ากันอะไรเท่ากันบุ้งกีน่าจะ 0.3 นะครับผม นะครับดังพอสมควรนะครับสำหรับ JCB คันเด้บดเด้นะครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดู คือ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มาในส่วนของรถขุดกันบ้างนะขออนุญาตข้ามแล้วกันนะผมในส่วนของรถขุดก็จะเป็นแอดลาสแล้วกันนะผม ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะครับ รถขุดขนาด35 ตันนะครับผมเทียบเท่ากับ Cat 336เกือบเท่านะเกือบเท่า เทียบเท่ากับ Cat 336เลยนะครับตัวนี้ หนักมากนะครับผมใบแท็ก70 เซนนะ roller น่าจะ9ตัว carrier 2ตัวนะกาดข้างละ2ตัวแต่กาดจะไม่สมมาตรกันนิดนึงนะครับห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำตัวเดินจะเป็นตัวเดี่ยวแบบเดนะครับผมนะเวลาจะเลี้ยวก็โยกซ้ายโยกขวาเอานะครับผม <laughs> จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันไม่เหมือนเดินคู่แบบนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นดูซานนะครับผมชูชาน ห้องเก๋งชูชานห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะครับนี่ครับเห็นไหมมีซันรูฟให้ด้วยครับผมมีไซเรนทุกคัน นะครับผมนี่ครับโอ้โหห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะครับสบายสบายชิวๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับในห้องเก๋งเนี่ย เครื่องใหญ่นะครับผมเครื่องเสียงใหญ่เครื่องเสียงดังรถเลิฟ9ตัว carrier 2ตัว กาดไม่มีบัดเท่าเอ้ยแต่ว่ามีเหล็กผมเห็นเพิ่งเห็นคันแรกว่ามีเหล็กกันล้อนำอ้าด้วยคุณผู้ชม ผมเพิ่งเห็นคันแรกนะเพิ่งสังเกตแหละ ทุกเพิ่งเห็นว่ามีเหล็กพิเศษ2แท่งกันล้อนำอ้าเวลาถูกใช้งานไปนานๆด้วยนะครับคุณผู้ชม สังเกตได้ว่าออปชั่นนี้แค่จะไม่มีนะครับผม มีข้างนอกข้างในนะครับโอ้โห เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ กันล้อน้ำอ้าเวลาถูกใช้งานไปนานๆนะครับ Caterpillar ครับ 349F ครับผม3ตัวนี้50ตันนะครับตัวนี้ตีไปเลย53ตันนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า Cat อีก53ตัน นะครับผมห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะจอ touch screen เครื่องเสียงพร้อม ขับดีเร็วมากมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับขับดีมากนะครับผมขับบ่อยมากเลยสมัยก่อน นะครับคันต่อไปก็จะเป็นลิฟต์แพรแล้วกันนะครับ เลยครับรถเรือ9ตัว carrier 2ตัวขาดกาดข้างละ3ตัวนะครับ บูมลงสุดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นรีบพาแล้วกันนะผมนี่เลยรีบพาของเรานะครับผมช้าแต่บุ้งกีฟันแหลมนะครับผม ช้าแต่บุ้งกีฟันโอ้โหแหลมมากนะครับผม ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะมีสลูปให้ด้วยนะครับ ไอ้แคทก็มีแต่ว่ามันปิดไว้นะครับ JCB อดีตลูกรักนะครับผมนะ อดีตลูกรักนะครับผมเป็นรถขุดขนาดกลางค่อนข้างเล็ก รถขุดขนาดไซส์ปกตินะขนาด24 ตันแล้วกันนะครับ220 XLC แล้วกันนะผมช่วงล่างนะครับรถเรือ8ตัว carrier 2กาดยาว กาดไม่มีเหรอ นะครับผมประมาณนี้24 ตันนะครับคุณผู้ชม ซานี่ SY 500H วิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับผม ซานี่ SY 500ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำครับนะใบแท็ก70 เซนนะครับตัวซานี่เอ้ยตัว JCB จะใบแท็ก80 เซนนะครับสังเกตได้ว่า80 เซนกับ70 เซนจะต่างกันนะครับก็เป็นแท็กปลอมเหมือนเดิมนะครับผมแท็กปลอมชิบหายเลย 500H นะครับอ่องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำขุดดีครับบุ้งกีโอ้บุ้งกีขุดโคตรดีเลยอ่ะคุณผู้ชม arm ยาวด้วยนะ สังเกตได้ว่า arm เขาจะยาวนะครับแต่ arm ของดูซานจะสั้นเห็นไหมสังเกตแล้วได้เลยครับ arm ของดูซานมันจะสั้นไอซานี่ยาวเหยียดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถขุดเล็กนะครับผม W นะครับผมห้องเก๋งก็เย็นดีนะครับใบแท็กยางนะครับคุณผู้ชม อันนี้รถลาดยางนะครับอันนี้รถบดนะครับผมนะก็รู้ๆกันอยู่นะครับคุณผู้ชม มีคันไหนกันบ้าง คันนี้รีวิวไปแล้ว เครนซานี่ไปถึงเกรเดอร์แล้วนะเกรเดอร์ซานี่นะครับผม เกรเดอร์ซานี่ได้เลยโห เครนซานี่นะครับเครนใหญ่แล้วกันนะครับนี่ครับผมก็ไม่ค่อยรู้สเปคเครนสักเท่าไหร่หรอกนะครับผมคุณผู้ชม ดัมรถตักดูซานนะครับนี่เป็นไงแล้วก็รถส่งปูนนะครับคุณผู้ชมผมเคยเห็นนะรถส่งปูนแต่ผมเห็นไกลๆนะครับผมไม่กล้าเข้าไปดู รถ กลัดถนนแล้วกันนะครับรถกลัดถนนก็เคยเห็นแต่ส่วนมากจะเห็นเป็นล้อยางเนาะ แต่ผมที่ผมเห็นใกล้ๆเลยก็คือเพิ่งมาทำงานก็คือข้างหลังมันจะเป็นล้อเดี่ยวอ่ะ <laughs> อันนี้มัน ไม่ใช่ล้อคู่แบบนี้ อันนี้รถส่งปูนแล้วกันนะครับสามารถที่จะยืดได้แบบอิสระมากๆนะครับผู้ชมครับ สามารถ control ได้อิสระอันนี้ก็เป็นรถตักล้อยางนะครับรุ่น W นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกระบะครับผมกระบะประจำทีมงานแล้วกันนะอันนี้ก็จะหัวลากแล้วกันสุดแรงนะครับสแกนเนียอันนี้ก็หัวสแกนเนียแต่ว่าข้างหลังนี่เป็นรถปูนแล้วกันนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการไหว้แม่ย่านางนะครับคุณผู้ชมครับก็ สุขสันต์วันปีใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับประมาณนี้สำหรับ Construction Simulator วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม เฮ้ยไอ้แล้วมันบรรเลงแล้วเว้ยเดี๋ยวผมบรรเลงบ้างบรรเลงบ้าง เดี๋ยวผมบรรเลงบ้างเดี๋ยวมาครับมาแต่แดด มาบรรเลงบ้างผมบรรเลงบ้าง ครับ ผมบรรเลงบ้างเป็นไร เ
บอกที่บอกที่เคส
เจาะเจาะเจาะ เจาะ เจาะเจาะ เจาะเจาะเจาะ เจาะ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 เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Yeah.
จัดไปนะครับจัดไปเลยโหปีใหม่ครับวันนี้โอ้โหฉลองปีใหม่เว้ย เกมนี้ก็ไปเรื่อยๆครับกับช่องนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม แต่ว่า
3, 2, 1, let's go.
ผมก็พยายามจะลงเรื่อยๆแหละนะครับผมพยายามนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมชอบนะครับ ย่อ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  จัดไปครับจัดไปยูฮู คัตสุโลนะครับผมเจอกันใหม่นะปีหน้าครับกับงานแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวก็จะไปลงงานเหมือนเดิมแล้วกันนะผม เจอะ เจอะเจอะ เจอะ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 หมุนโชว์หมุนโชว์ไปหมุนโชว์ไปพี่หนวด เมื่อก่อนก็จะเป็นพี่ดำนะตอนนี้เป็นพี่หนวดนะครับผม
โสดสวยใสยังไม่มีแฟนส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
ยูฮู ยูฮูดีเลยดีเลยครับ ครับ ครับ เจอะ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 ยกดิ เฮ้ยเฮ้ยรถเอ้ยรถเต้นเลย
สวัสดีอยู่กับผมดีเจไข่หวานกันแล้วกันนะฮะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะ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  เฮ้ยเฮ้ย รถเต้นรถเต้น เฮ้ยอันนี้เต้นได้ป่ะอันนี้เต้นได้ป่ะอันนี้เต้นได้ป่ะ เจอเจอ ขึ้นลงดิ
3, 2, 1, let's go.
เจอเออเออโอ้โหมันไม่ลงว่ะ เฮ้ยอันนี้เต้นอันนี้เต้นดิอันนี้เต้นดิอันนี้เต้นดิ โอ้โหอันนี้เต้นดิเต้นเต้นเต้นอ่ะ เออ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  เออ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  เออ เอาเว้ยเฮ้ยเพลงเป็นไรอ่ะ เออเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผม สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับพวกเรารถแห่ยักษ์เขียวซุปเปอร์ฮิตจากอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครครับ
รถขุดเต้นดิรถขุดเต้นดิ เจาะเจาะ เจาะ
ฝากไว้กับพี่น้องนะครับชาวชัยภูมิทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะ
เจาะ เออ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 
เย้
ดูมือดิ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมสวัสดีครับผม จบแล้วปีใหม่มีแค่นี้แหละนะ